ปักกฐินนะทุกคนพรุ่งนี้มี มีทอดกฐินนะคะ เราก็จะเอากองกฐินมาไว้บ้านเราหน่อยนะ สาธุด้วยกันนะทุกคน อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะ สาธุสาธุ อืม
สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ก็จะเป็น เอ่อวันนี้เราทอดกฐินนะคะ ทุกคน มาอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ ตอนนี้เราก็จะ แห่ไป สมทบ กับ ขบวนใหญ่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะฟ้อนหน้า หน้าขบวนนะคะ นี่เป็นขบวน ของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะ ไปไปร่วมนะคะ ไปร่วมกับ ขบวนซอยหนึ่งค่ะ ซอยหนึ่ง
รอบนะครับ เวียนรอบวิหารสามรอบเลยนะครับ
แม่แล้ว แม่ยำปุ๋ย
สามรอบนะฮะเวียนวิหาร ครับขบวนเขามันยาว อุ้มดีกว่านะครับ อ่าช่วยช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับ ได้อานิสงส์ทั่วหน้ากันนะครับเนาะ จากเขาอุ้มเขาอุ้มดีกว่าเขาใจรถนี่มันยาวนะครับ ตอนนี้หัวขบวนมาจอนะครับตอน ว่าถอยได้องค์ที่เขาช่วยกันอุ้มขันเขานะครับ ผู้หญิงก็ได้นะครับผู้ชายก็ดีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ มีไผ่เนี่ยคุณแอนมาช่วยกำเอา เออเป็นอย่างเดียวเดี๋ยวเรา เทถ่ายติ๊กๆเนอะช่างภาพมาเลยนะ ครับในช่วงนี้เขาเก็บ อะไรอย่างต่างๆนานาเข้าในพระวิหารเลย เอาละครับช่างโค น้องๆหนูบนเวทีโชว์ตัวเอง อ่า วันเริ่มเปิดพอแล้วครับตอนนี้ลำวงคณะดอยจำปีก็ดีกันเลยนะครับ ใครอยากซื้อบัตรซื้อตั๋ว บรรยากาศ ใกล้กับลอยกระทงนะครับเพลงนี้ก็มันใกล้กับลอยกระทง